รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน เรื่องเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย เชนไรท์หนึ่งยอดขายอันดับหนึ่งพิฆาตปลวกมดแมลงสาบ สินเชื่อรถคือเงินจากไทยพาณิชย์
สวัสดีฮะขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบเรากลับมาเจอกันวันนี้ห้าโมงกับอีกสิบเอ็ดนาที
ดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราเข้ารายการ
อือหือพร้อมกับกลิ่นหอมนะคะพี่มด
เมื่อวานนี้พี่ไปทำเออ
วูดี้
เช้าดูวูดดี้
ค่ะ
ไปคู่กับวูดดี้
ค่ะ
นะฮะถามหน่อยเถอะมันก็ยังไม่เคลียร์สรุปปีนี้จะแต่งหรือไม่แต่ง ถ้าสมมติรายการตัวเองไม่ตอบนี่ก็ไม่รู้จะไปตอบรายการไหน กล้องกรุณาซูมไปนะฮะเพราะเดี๋ยวหลัง เดี๋ยวหลังจบรายการเขาจะเรียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
หนูไม่ได้เรียกอ้วนเรียกเบฟ
เหรอฮะบิ๊บบิ๊บจะแต่งไม่แต่ง
เบฟเบฟเบฟ
สรุปปีนี้จะแต่งปีที่แล้วใครชง
ยัง หนุยชง
เมื่อปีที่แล้วดุยชง
ปีนี้ปอนชง
เป็นหนุ่มกรรชัยใส่พี่อีกแล้ว อย่ามาเป็นหนุ่มกรรชัย
ชงจริงๆปอนปีกุล
ฮะ
ปอนปีกุล
ปีกุลจะชนชงหนักละ
ชงมามาเสง
เหรอ
ชงมาเสง
ชงมาเสง
ปอนหนีใหญ่เลยอ่ะ
<laughs> สรุปมันไม่มีในสคริปต์หรอกฮะมันสรุปจะแต่งไม่แต่งเมื่อเช้าเมื่อไปไปเมื่อเช้าเมื่อวานก่อนไปทำรายการเช้าดูวูดดี้คนก็บอก
ค่ะ นั่นสิ ค่ะ จ้า
สรุปจะแต่งหรือไม่แต่งบางคนบอกว่าคุณเนี่ยเตรียมการ์ดแล้วไป เข้าคอร์สให้คุณปอนลดความอ้วนแล้วปอนดูหล่อขึ้น
ไม่ไม่ ปอน
จะแต่งไม่แต่ง
ปอนลดความอ้วนโดยเอ่อเรื่องสุขภาพเขาโดยเฉพาะแต่นุ้ยไม่เคยเข้าคอร์สนะการแต่งงานยังไม่มีนะคะยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะ
อืม แต่ราศีเจ้าสาวมันจับ
จริงเหรอคะ
คนเราเวลาที่มันจะเป็นราศีเจ้าสาวเนี่ยมันก็จะจับ
หนูกินคอลลาเจนหรือเปล่า
สรุป
กินคอลลาเจนบวกวิตามินซีหรือเปล่า
แต่งไม่แต่ง อ้าวฉันจะได้รู้หนึ่งไหนซองฉันก็ต้องเตรียมหาซองอีก
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ยไม่ต้อง
ไหนจะต้องแบบของของของขวัญอีก
เดี๋ยวถ้าเกิดรู้แน่นอนนะให้เดี๋ยวให้ปอนเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนพัวจะบอกเลย
อ่ะโอเคบางคน
พี่มดต้องรู้เป็นคนแรกแน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องแต่พี่ว่าน้องน่าจะแต่งได้แล้วแหละเพราะวันนั้นพี่ไปเจอแม่ของปอนมา
ค่ะ เป็นไงคะ
แม่ปอนก็ถามเออแม่เออเมื่อไหร่จะให้ปอนแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็แม่ก็รออยู่เนี่ยว่าเมื่อไหร่
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
แม่ก็บอกอย่างนั้นจริงๆนะฮะแม่ก็บอกจริงๆเพราะวันนั้นพี่ไปเอา voucher ที่เธอให้เย็นตาโฟมาริกา
ค่ะ แม่น่ารัก ใช่ใช่ใช่
พี่ไปกินใหญ่เลย
รีบกินใช่ไหม
เออกลัวหมดอายุไงเออเอานะฮะอย่างแรกก่อนอื่นนะฮะเรามาอัปเดตข่าวแรกกันที่จังหวัดอุทัยธานีก่อน
กลัวอายุ ค่ะ อัปเดตก่อน ค่ะ อือฮึ
เกิดเหตุอัศจรรย์ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ อืม
คือรูปหล่อจำลองเนี่ยทุกวันนี้จะมีเนื้อขี้ผึ้งถูกต้องไหมฮะเป็นแบบว่าเหมือนปูนปั้นขี้ผึ้ง
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนเลยแบบเหมือนเลยเหมือนองค์จริงนะคะอ่า
ถูกต้อง ครูบาศรีวิชัย
อ๋อ
นักบุญแห่งล้านนาเขาบอกว่าเวลาไปไหว้ที่เชียงใหม่ต้องไปไหว้ตอนหัวค่ำ
ค่ะ ต้องต้องเหรอคะเพราะอะไรอะคะ
ต้องหัวค่ำ เขาเชื่อว่าเออครูบาจะมาตอนนั้น
อ๋อ
เขาจะไปไหว้คนเชียงใหม่เขาถึงจะไปไหว้ช่วงหัวค่ำกันเห็นไหมฮะ
เอาไม่รู้เลยอะ ค่ะ
ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาเนี่ยพระคู่บ้านคู่เมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วก็มาโผล่หรือท่านมาโผล่นะฮะที่บริเวณใกล้กับแพอาหารเกาะเทโพ
เนี่ยแหละ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะก็คือเป็นแพ
ถูกต้อง
ร้านอาหารที่อยู่บนแพ
เจ้าของแพเนี่ยนะฮะเจ้าของแพอาหารเนี่ยนะฮะให้ลูกน้องเนี่ยพายเรือไปอัญเชิญแล้วก็ตั้งหิ้งจุดธูปบูชา
ค่ะ นี่แบบข่าวเลย
ซึ่งพบว่าพระรูปหล่อดังกล่าวนะครับคล้ายปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
หรือหล่อด้วยเรซินนั่นแหละต้องรอการตรวจสอบว่าเป็นพระรุ่นใดอายุเท่าไหนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
โดยเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาภแก่ตนเองและครอบครัวมีการค้าการขายดีแล้วก็นำความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมาแก่หมู่บ้านแล้วก็เกาะเทโพแล้วก็จังหวัดนะฮะหลังข่าวแพร่สะพัดไปแน่นอนฮะหวยใกล้มาแล้วนี่
อืม ค่ะ <chuckles>
นะฮะชาวบ้านเนี่ยต่างแห่กันไปที่เกาะเทโพเพื่อชื่นชมบารมี
อ๋อใช่ ก็นี่ไงแล้วก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วย
นั่นไง หวยจะออกอะไรฮะ
หนูไม่รู้สิ
มันอย่างนี้ลองไปดูกันเองรูปหล่อเนี่ยหน้าตักเนี่ยสิบนิ้ว
ค่ะ สูงเหรอคะ
หน้าตักสิบนิ้วสูงสิบเอ็ด
แล้วน้ำหนักล่ะคะ
สามกิโล
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหรืออะไร หนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
ใต้ฐานสลักว่าครูบาศรีวิชัย
อ๋อ เพราะตอนแรกนึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นครูบาศรีวิชัย เพราะว่าใต้ฐานมีการสลักเลย
สลักไว้ครูบาศรีวิชัย
อื มค่ะ
นะฮะไปเอากันดูกันเอาเองนะฮะ
อ่ะ ละจากเกาะเทโพมาที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะ ขอนแก่นเนี่ย ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นงานศพที่ฮือฮา แล้วเขาบอกว่ามีสีสันมากที่สุดหนึ่งงานนะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานศพไว้อาลัยนะคะ ให้กับเพื่อนสาวประเภทสอง โดยการที่เพื่อนๆรวมตัวกันโชว์คาบาเร่
เออ นั่นไง
คือคือท่านนี้เนี่ยที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ คือเผอิญว่าไปเขาดาวปีใหม่กับเพื่อนๆนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์
อืม
แล้วก็เกิดพลัดหลงกับเพื่อน
อืม
นะคะ เพื่อนตามหาเจออีกทีเขาบอกว่าถูกส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
อ
นะคะ ตือนที่กำลังมีชีวิตอยู่เนี่ยผู้ตายเนี่ยได้พูดเล่นๆไว้นะคะ
ม
ว่าถ้าใครลาโลกไปก่อนนะ อย่าลืมโชว์คาบาเร่ให้แขกดูนะ
ว้ายนี่เหมือนเพื่อนเพื่อนพวกช่างแต่งหน้าเลยรู้ไหม
ค่ะ
อ่ะเธอเล่าให้จบเดี๋ยวฉันจะเล่าของฉันให้ฟัง
เนี่ยค่ะ แล้วก็เลยมีการเนี่ยค่ะ จัดโชว์คาบาเร่หน้าเมรุเลยค่ะ ที่วัด วุฒารามนะคะ ก็สำหรับคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่คิดมาก เพราะว่า เป็นการแสดงว่าเพื่อนน่ะรักลูกของตัวเองมากแค่ไหน
เรื่องเหตุเนี้ยพี่เคยเกิดขึ้นกับเออในวงการบันเทิงในช่างแต่งหน้าทำผม
เนี่ยค่ะ เป็นเมนเลยค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งช่างแต่งหน้าทำผมสี่ห้าคน
ค่ะ
นะกระเทยก็ปากไม่อยู่สุขกันอยู่แล้ว
ทำไมคะ
นึกออกไหมก็ไปนางแบบก็ต้องมาสายถ
อ๋อูค่ะอืม
กต้องไหมฮะ ก็ในระหว่างรอนางแบบมากระเทยคอสตูมแต่งหน้าทำผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็พูดว่านี่หล่อนตายไปเนี่ยอยากจะได้งานศพแบบไหน
เอาอยู่ดีๆว่างๆคุยกัน
กาเทยคุยกันอยากจะได้งานศพแบบไหนคนนึงก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะต้องแต่งหญิงมาโชว์ให้ฉันดูนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คนนึงก็บอกว่าจะต้องให้กระเทยมาเดินแบบให้ดูนะ
แล้วเป็นไงเกิดอะไรขึ้น
กลับมาตายรวด คุณได้
ทุกคนเลยเหรอ
แล้วค่อยๆไล่ตายทีละคนทีละคนทีละคนคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อุ้ยตายแล้วเพราะฉะนั้นตอนรอใครอย่าไปพูดเรื่องนี้เลยนะ
นี่แล้วปรากฏว่าคนสุดท้ายนี่คือเพื่อนที่ตายไปเนี่ยมาอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณส่วนบุคคล
ในการรับชม
เออคนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนที่ตายไปเนี่ยก็มาเข้าฝันอ้าวถึงคิวแล้ว
มาบอกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทุกวันที่เป็นคอสตูมอยู่หนังสือเออนี่ไงแม็กซิมไง
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ยังเหลืออีกหนึ่งนอกนั้นตายรวด
อุ้ย
แล้วก็ได้งานศพอย่างที่ได้คนแรกอยากจะให้เป็นคาบาเล่โชว์
ค่ะ
คนที่สองอยากให้กระเทยไปเดินแบบคนที่สามอยากให้กระเทยไปลิปซิงค์ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปรากฏว่าไปดูไปดูมาบอกเจ้าที่ตรงนั้นแรง
โอ้ อ๋อดันไปพูด
อย่าไปเที่ยวพูดอะไรกันอย่างนี้
อืมไม่เอา
นะเอาละพรุ่งนี้หวยก็จะออกกันนะฮะก็มีข่าวประหลาดมาเล่าสู่กันฟังเราไปที่กาฬสินธุ์ดีกว่าตอนนั้นจิ้งจกห้อยหัวบนเพดานบ้าน
นะคะค่ะ เป็นยังไงคะ มีมีมี
ใกล้หิ้งพระพนมมือไหมฮะ
อันนี้
แต่จิ้งจกนี่มักจะแม่น
อันนี้ไม่พนมมือนะ
เอาอย่างนี้เจ้าของบ้านเนี่ย
เขาแค่ลงมาแบบนี้
ชื่อคุณธเนศเลิศมงคลเนี่ยนะฮะเจ้าของบ้านเนี่ยได้บอกว่าจิ้งจกเนี่ยห้อยหัวลงมาจากเพดานบ้านของตนเองเนี่ยสองวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ บริเวณไหนล่ะคะ สองวันเลยเหรอคะ
สองวันแล้วเชื่อว่าจิ้งจกตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ซึ่งจิ้งจกตัวนี้เองเนี่ยเอาขาหลังทั้งสองข้างเนี่ยยึดไว้แล้วก็ห้อยหัวลงมาจากเพดานบ้าน
ค่ะ
ก็สร้างความประหลาดนะฮะแล้วก็เพื่อนบ้านแน่นอนฮะมาแล้วตีเลขเด็ดไปต่างๆนานา
ถ้าจิ้งจกต้องเลขอะไรเหรอพี่มด
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องพี่อยากจะรู้ทะเบียนบ้านเขาอะไรเนี่ยไทยมาไม่ได้หามาให้พี่นะ
โอ้ ไม่บอกไม่บอกเขาไม่ได้บอกว่าทะเบียนบ้านบ้านนี้บ้านอะไร
เราก็เลยไปถามหมอว่าไอ้ที่จิ้งจกห้อยหัวลงมาเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกยังไงรู้ไหมน้อง
บอกว่า
เป็นการรีแลกซ์
ของจิ้งจกเหรอ
รีแลกซ์ของจิ้งจก เป็นการผ่อนคลาย
จิ้งจกบ้านนุ้ยไม่เห็นจะเคยมีห้อยหัวอย่างนี้เลย
เป็นการผ่อนคลายหรือเป็นการรีแลกซ์ของจิ้งจก
หนูเห็นเกาะอยู่สี่ขาแล้วก็แผลบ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 
อืมเอาละครั้งที่แล้วนุ้ยบุกไปถึงญี่ปุ่นเลยใช่ไหมน้อง
โอ้รีแลกซ์อืม ใช่ค่ะ
ครั้งนี้
ไปที่ฟุกุโอกะค่ะ
ครั้งนี้เห็นที่บอกว่าไก่เนี่ยบ้านเรานี่ให้กินอาหารเม็ด
ใช่ให้กินข้าวให้กินอาหารเสริมใช่ไหม
แต่ แต่ไก่ของเขาให้กินอะไร
ให้กินเปลือกส้ม
ให้ไก่กินเปลือกส้มมันไม่ตายเหรอฮะ
ใช่ ไม่ตายแล้วไข่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหสีจากเปลือกไข่นะคะก็สวยมากแถมไข่แดงนะคะยังสวยอีก
เอาอย่างนี้พี่จะขอยกไอ้ไก่ที่กินจากเปลือกส้มเนี่ย
ค่ะ
มาในรายการนี้เลยแล้วกันเย็นนี้
ได้เลยทามาโกะมีคัน
อ่ะโอเค
ทามาโกะแปลว่าไข่มีคันแปลว่าส้ม
นะฮะแม่มีตั้งแต่มีแฟนเปิดร้านอาหารนี่รู้เยอะนะฮะ
ใช่ไหม ใช่
อ่ะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
นี่ฮะวันนั้นที่นุ้ยพูดปุ๊บพี่ก็คิดไม่ออกเพราะไม่ได้ไปกับน้องด้วย
นี่เลยค่ะ ค่ะ
นี่คือไข่ที่บอกว่าไก่เลี้ยงมาจาก
นี่เลย นี่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมดูนะ พี่มดดูสิเห็นไหมดูไข่แดงของเขาอะสีส้มจัดมากแล้วก็ดูความนูนสิคะ
เออ
ของไข่เป็นไงความสด
ข้างนอกพี่อยากเห็นเปลือกไข่มันเป็นยังไง
นี่ไง เดี๋ยวขออนุญาต
เปลือกไข่เป็นอย่างนี้
ちょっと見せてくれません。
นี่เป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
นี่ นี่ พี่มด เดี๋ยวเราเอามาเทียบกัน อันนี้คือไข่ไทย
ฮะ
นี่เห็นไหม
อันนี้คือไข่ญี่ปุ่นที่เขาให้กินแต่เปลือกส้ม
นี่คือไข่ไทยนี่คือไข่ญี่ปุ่น
今ちょっと比べますので。
อ๋อเหรอฮะ
はい。
ค่ะ
คือไก่ทั้งชีวิตที่ต้องกินแต่เปลือกส้ม
ค่ะ
ทั้งชีวิตเลย
ไม่หรอกค่ะ เขาก็เอาเปลือกส้มมาเสริมไง
อ๋อเปลือกส้มมาเป็นวิตามินเสริมวันนี้ขอต้อนรับ
อ่า เออหรือถามเขา
あもし
นะฮะ
เลยไหม
ครับ
大丈夫だったら
ค่ะ
คุณยุบเรศนะฮะแล้วก็เอกธุระประคันแล้วก็
どうぞ。
ค่ะ
เชฟเก่งโอบาตะเกะ
นะคะสวัสดี
ใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีฮะ
ค่
ใช่สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัส
ะ
ะ
ดีฮะแหม
นี่ไงพี่เกิร์ลละกัน
พี่เกิร์ลพี่เกิร์ล
ค่ะโอเค
นะคะกับเชฟนะ
ค่ะ
นะนี่เป็นคนที่เอามาทั้งหมดอย่างแรกที่อยู่ข้างหน้ามาดามทั้งหมดเนี่ย
คะอืม ค่ะ อืม
คือยากิโซบะทั้งหมด
คือมีทั้งยากิโซบะมีทั้งราเมงแล้วก็เป็นข้าวหน้าไก่ข้าวหน้าชาหมูอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือยา
ก็จะค่ะ
ยากิโซบะอย่างที่น้อยนุ้ยเพิ่งรู้เมื่อเช้าเมื่อเพิ่งรู้มาวันก่อน
ค่ะ
ว่า
ว่ายากิโซบะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็แบ่งกันเป็นเมืองเมืองนะ
ถูก
เมืองหนึ่งก็จะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือยากิโซบะ
ใช่
ใช่ที่หนึ่ง
นะ
ค่ะ
คือในแต่ละเมืองยากิโซบะจะไม่เหมือนกัน
แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันก็จะเน้นที่การวิธีการทำหรือว่าอาจจะเป็นตัวเส้นบางที่ก็คือจะเป็นเส้นอ่ะเดี๋ยวเออแนะนำนิดนึงนะคะ
ให้เขาแนะนำดีกว่านะฮะ
ค่ะ
อ่าโอเคคือในอย่างอย่างนี้เนี่ยก็คือเส้นเนี่ยจะทำแบบผัดจนเกือบไหม้
อืม ใช่ จะเน้นกรอบ
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือบางที่ก็คือจะเน้นเส้นแบบเหนียวนุ่มเขาก็เรียกโมจิโมจินะคะในภาษาญี่ปุ่นก็คือแบบเหนียวนุ่มนิดนึงแล้วก็อาจจะมีพวกปลาซาดีนแห้งผสมอะไรอย่าง
เหนียวนุ่ม อืม ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะหรือที่นี่เองก็อาจจะมีเป็นในส่วนของ
กินกับไข่
เอ่อชายทานกับไข่ถ้าเกิดเปรียบกับเอ่อเหมือนเขาบอกเปรียบเหมือนคาโบนาร่า
คาโบนาร่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยกินก็จะมี creamy นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คืออะไรฮะเครื่องใน
อันนี้เป็นอูด้งโฮรุมงนะคะก็คือจะเป็นเส้นอูด้งผัดกับเครื่องในสำหรับคนที่ชอบเครื่องในแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาบอกกินแล้วก็แบบคอลลาเจนเยอะด้วย
นี่เครื่องในวัว ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะที่เห็นเป็นเนี่ยใยๆเนี่ย
ค่ะ
เออ
พี่มดดำ
พี่ไม่กินเนื้อวัวเลย
อันนี้สำหรับคนที่กินนะ ตรงนี้เต็มไปด้วยคอลลาเจน
เออ
แต่ไม่มีคอเลสเตอรอล
จริงเหรอ
จริงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นไส้สั้นๆ ของวัวที่ดูวัวตัวใหญ่ไส้ยาวมาก
คือคนไทยที่กินไส้ทอดอย่างนั้นเลย
ใช่ แต่อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนหนึ่งของไส้เขาคัดมา
อันนี้เอามาจากญี่ปุ่น
อันนี้ก็คือเขาจริงๆมาถึงที่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้ในในในส่วนของเชฟแต่ละท่านเนี่ยพยายามจะคัดสรรที่เป็นในของเมืองไทยแต่ทำรสชาติเดียวกันกับ
อืม ค่ะ มาด้วย
อ๋
เออ
ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ซอสเซิร์ชทุกอย่างมาจากญี่ปุ่นหมด
อ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เลยอืม
สำหรับซอสอะไรต่างๆก็จะมีบางอย่างที่ต้องเอามาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น
นี่นี่นี่
โอ้โหอันนี้เป็นเป็นทานทำเมนอร่อยมากสำหรับคนไทย
ทันทันเมน อุ้ยอุ้ย
นะคะในนี้เนี่ยจะมีรสชาติที่จะเผ็ดแล้วก็จะมีกระเทียมหอมเอามาปั่นแล้วก็เอามาทำท็อปปิ้ง
ค่ะนี่ ค่ะ อือฮึ
สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยโอ้โหทานไปแล้วต้องรู้สึกชอบมาก
เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างนั้นไหมฮะเขาบอกประมาณก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย
อารมณ์นั้นค่ะ
จะเผ็ดร้อน
จริงๆแล้วสำหรับเมืองนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเมืองมันจะบางที่เนี่ยจะหนาวมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
หิมะตก
อือฮึ
อย่างตอนนี้เนี่ยบางเมืองเนี่ยหิมะขึ้นมาบริเวณหน้าอกเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะทานอะไรที่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่น
อืมอืมอืม
อบอุ่น
เพราะฉะนั้นสำหรับทานทันเมนเนี่ยก็จะรสชาติค่อนข้างเผ็ดแต่
อ๋อ อืม
ค่ะ
ว่าทานเข้าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่สำหรับอันนี้เหมือนกัน
พี่จองนะฮะใครห้ามขโมยนะฮะวันนี้
<laughs> อันนี้
ฮะ
อันนี้เป็นไก่ผัดกับซอสมิโซะ
เมืองเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องไก่
ค่ะ
ซอสมิโซะคือไง
ซอสมิโซะก็จะเป็นประเภทแบบถั่วหมักของ
ถั่ว
อ่า
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อ่าอ่า
ก็มาผัดเพื่อให้มันเกิดรสชาติ
ฮะ
อืมแต่ปรุงรสเฉพาะ
เข้มข้นมากยิ่งขึ้นปรุงรสใช่ค่ะ
อืม
ร้านนี้ก็แถวยาวเหมือนกันเอาล่ะ
ใช่ค่ะ
นุ้ยเชฟก็ถามว่าเชิญเข้ามาทำไมฮะให้อยู่เฉยๆเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันช่วงหน้าเรื่องเชฟว่า
อ๋อช่วงหน้า
ค่ะ
เรื่องอันเนี้ยมีความพิเศษยังไงสำหรับข้าวหน้าหมู
โอเค
ค่ะ
ชาชูและมีไข่ส้มอยู่ข้างบนค่ะ
ไข่ส้มนะฮะ
ใช่ค่ะอืม
โอเคเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะขอกินก่อนฮะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ดูหนังเพียงหนึ่งร้อยบาท ช็อปออนไลน์ก็ได้เงินคืน ซื้อตั๋วเครื่องบินก็ได้เงินคืน สิทธิวิเศษเพียบ บัตรเดบิตกสิกรไทยโดราเอมอน ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
เช้านี้แม้จะเป็นอย่างไร แต่กับฉันจะเป็นวันที่ดีเพราะฉันนั้น
วาสลีนช่วยบำรุงล้ำลึกให้ผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสตลอดวัน วาสลีนให้คุณพร้อมเสมอ
ครีมบำรุงผมที่ดีจริง ต้องดูที่ผลลัพธ์ พิสูจน์ผลลัพธ์ของ Dove Conditioner Dove ไม่เพียงเคลือบเพื่อปกป้องผม แต่ยังซึมซาบลึกเพื่อช่วยบำรุง จากผมแห้งเสีย สู่ผมนุ่มลื่น ผมดูสุขภาพดี ดูสวยอย่างแท้จริง Dove ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านการดูแลผมเสีย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์เข้มแต่ดี
เอาละฮะกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบนี่ไข่อันนี้ที่บอกว่าเลี้ยงเลี้ยงไก่ด้วยเปลือกส้ม
นี่เลยค่ะ อันนี้แหละอันนี้แหละ
นุ้ยจ๋าพี่จะลองกินดูแล้วเอาน้องสัมภาษณ์ไป
นะคะ นี่เลยค่ะงั้นเดี๋ยวให้เชฟบอกดีกว่าว่าเอ่อสำหรับข้าวหน้าหมูชาชูของเขาที่เมืองนี้เนี่ย
อืม
เด็ดยังไงอ่า
いやはい、この料理の特徴は何でしょうか？
そうですね。この半熟で食べるんですけど、日本みかみかん卵ですね。それと日本流のこのチャーシュー、
はい
これを楽しんでいただきたいと思います。
ค่ะอันนี้เนี่ยก็คือจะใช้ตัวมิกังทามาโกะนะคะแล้วก็จะมีข้าวแล้วก็มีหน้าหมูชาชูค่ะรับประทานด้วยกันก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วหมูชาชู อืม ค่ะ
ทำไมไข่มันถึงมีรสหวานใส่น้ำตาลเหรอฮะ
混ぜて食べてる。
なんでこのなんか卵はすごくなんか甘甘いんですね。
そうですね。
なんか
あの
自然でしょうか。
えっと、愛媛県はですね、あの
はい。
อืม
みかんが有名なんですよ。
ค่ะ
はい。
で、そのみかんを鶏に食べさせてる。
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะพี่โง่อะ
เขาบอกบอกว่าคือที่เมืองเขาเนี่ยจะมีเอ่อส้มเนี่ยดังมากๆเลยแล้วไก่เขาเนี่ยก็จะรับประทานตรงเปลือกส้ม
ส้มเนี่ย อ่า
ว่า
ค่ะ
ให้ทานแล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่ะ ในไข่มีวิตามินซีพี่มด
ค่ะ
ไม่นุ้ยอันนี้ไม่รู้นะพี่พี่เพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรกเนี่ยไอ้ไอ้
อืม
เป็นยังไง
ไข่ไอ้ไข่
初めて食べたので、
มันจะมันจะมีรส
はい。
なんかすごくなんか甘さが
รสเหมือนขนมอ่ะ
อืม
ไข่มันจะเหมือนขนมเลยอ่ะ
もう
มันจะมันๆเนาะ
すごくなんかもうおかしい
ถูก
เออ
みたいですね。
混ぜ、混ぜて食べてください。
美味しいですって。เขาบอกว่าถ้ายิ่งคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
全部黄身と。
คลุกกับข้าวคลุกกับข้าว
เนี่ยแล้วก็ทานเนี่ยจะ
เหรอเหรอ
อืม
ยิ่งอร่อยมากอะไรเงี้ยนะคะ
ไม่เดี๋ยวมันจะตะกะออกทีวีไง
อ๋อ
<laughs> โอเค
อยากจะคุกอยู่อืม
แต่หลังจากนี้เราจะต้องคุยแน่นอนใช่ไหมคุณพี่เออ
เออเอาอย่างนี้ แล้วจุดเริ่มต้นที่แบบว่าเริ่มขายขายไก่ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นจุดเด่นของเมืองนี้ไปเลย
เออ
ใช่ค่ะก็
แล้วไข่อันนี้ก็ขนมาที่เมืองไทยเลย
ใช่ค่ะในสำหรับในครั้งนี้เองเนี่ยเอ่อจะใช้วัตถุดิบในประเทศไทยอะนะคะเอ่อด้วยค่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองจริงๆก็อยากให้ลองมีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปทานที่เมืองเขาด้วย
อืม ด้วยนะคะมีด้วย เออ
อืม
นะคะที่อยู่ในจังหวัดไอจีนี่ก็ที่นั่นน่ะจะได้ทานแบบรสชาติทุกอย่างจะพร้อมด้วยก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสก็ไปทาน
ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องแล้วบางคนบอกต้องเดิน
อืมอืม
ค่ะ
ทางไปญี่ปุ่นไหมไม่ต้องมาที่เกตเวย์เอกมัยก็ได้ใช่ไหมพี่เกิ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ฮะ
ล
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ในครั้งนี้เนี่ยก็คือจะจัดตั้งแต่ในช่วงนี้เลยจนถึงวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
มกราคมนะคะแล้วก็ในช่วงที่
อืม
ที่จะมีจะมีไข่ส้มอยู่นะ
สอง ค่ะที่จะมีไข่ส้มนี้ถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ถึงวิถึงวันพุธที่ยี่สิบสามเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ในช่วงที่สองก็จะมีเป็นร้านใหม่บินเข้ามาก็จะได้ทดลอง
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเรียกได้ว่ามีทั้ง
หม้อต้มไส้
ใช่
หม้อ
เป็นยังไงหม้อ
ค่ะน้องนุ้ย
ต้มไส้
ต้มไส้
ก็ทานแล้วด้วย
เนี่ยโอ้โหอร่อยมากหม้อต้มที่มีคอลลาเจนเยอะมากอันนี้อร่อยมาก
ครับ โอเค
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะอันนี้คือหลากหลายความแปลกในรายการของเรามีเวลาแค่นี้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะฮะเราก็พยายามจะเอามารวบรวมเยอะ
<laughs>
時間がないのでとりあえず、うん、
ที่สุดนะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ
うん。
ค่ะ
นะฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยว
ありがとうございました
ขอบคุณ
มีโอกาสจะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
แวะเวียนไปชิมหน่อยนะฮะ
ะ
เชิญเลยนะคะ
ต้องไปเลย
ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่มด
จานนี้พี่จองก่อนนะฮะ
นะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมไปชิมกันได้นะคะ
ครับ อ่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกับบอกเก้าแล้วสิบวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ